ไข้หวัดใหญ่ลงปอดคืออะไร บางคนติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วก็ไข้หวัดใหญ่ไม่ได้หยุดแค่การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนคือเป็นหวัดนะคะ แต่ว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีการติดเชื้อลงไปในทางเดินหายใจส่วนล่าง ซึ่งบางคนเนี่ยจะเรียกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ลงปอดด้วยค่ะ ก็คือเขาจะมีปอดอักเสบ อย่างเช่นในรายนี้นะคะ ก็คือเป็นผู้สูงอายุค่ะ อายุเกือบ 90 ขวบ ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ แล้วก็เหนื่อยมากขึ้นค่ะ ก็พอเอ็กซเรย์ปอดก็พบว่ามีการติดเชื้อในปอดร่วมด้วย แล้วก็ไปตรวจเชื้อก็พบว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ค่ะ กลุ่มเสี่ยงนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีอายุเยอะๆเลย หรือว่ามีอายุน้อยๆ หรือว่ามีโรคเรื้อรังเช่น มีโรคปอดอยู่เดิม ไม่ว่าจะเป็นโรคหอบหืดถุงลมโป่งพอง หรือว่ามีโรคหัวใจเป็นเบาหวาน หรือภาวะกลุ่มเสี่ยงอื่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มเสี่ยงนะคะ หรือว่าคนทั่วไปก็ตามที่มีอาการแย่ลง ไม่ว่าจะเป็นมีไข้สูงมากขึ้น หอบเหนื่อยมากขึ้น เจ็บหน้าอกหายใจลำบาก ซึมลงกินแทบไม่ได้เนี่ยหมอแนะนำให้มาพบแพทย์นะคะ รีบมาโรงพยาบาล เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านค่ะ ส่วนวิธีการป้องกันทุกคนก็ทราบกันดีเนาะ ก็คือล้างมือบ่อยๆ ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล แล้วก็ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ประจำปีค่ะ